ท่าที่หนึ่ง ท่านวดบริเวณกล้ามเนื้อใบหน้าเจ็ดท่า ในการบริหารแต่ละท่าให้กำหนดลมหายใจเข้าออกไปด้วย ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิลำตัวตรง ท่าบริหาร หนึ่ง ท่าเสยผม ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง กดขอบกระบอกตาบนทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ค่อยๆกด พร้อมกับเลื่อนนิ้วมือทั้งสามนิ้วเรื่อยขึ้นไปบนศีรษะ ทำต่อเนื่องไปจนถึงท้ายทอยในท่าเสยผม ทำซ้ำสิบครั้ง สอง ท่าทาแป้ง ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้าง กดด้านข้างดั้งจมูกพร้อมกัน ค่อยๆกด พร้อมกับเลื่อนนิ้วขึ้นไปจนถึงหน้าผาก โดยให้ปลายนิ้วจดกันที่กลางหน้าผาก จากนั้นลูบมือทั้งสองข้างไปทางหางคิ้ว ผ่านแก้ม ต่อเนื่องไปจนถึงคาง ทำซ้ำสิบครั้ง สาม ท่าเช็ดปาก ใช้ฝ่ามือซ้ายวางทาบบนปาก โดยให้ปลายนิ้วก้อยวางอยู่ที่ปลายติ่งหูข้างขวา ลากมือมาอย่างด้านซ้าย พร้อมกับเม้มริมฝีปาก โดยให้ฝ่ามือกดแนบสนิทขณะทำ สลับเป็นมือขวา ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง สี่ ท่าเช็ดคาง ใช้หลังมือซ้ายวางทาบใต้คาง โดยให้ปลายนิ้วอยู่ที่ติ่งหูขวา ลากมือตั้งแต่ติ่งหูขวาไปตามคาง จนถึงใต้หูซ้าย โดยให้หลังมือกดสนิท สลับมือเป็นมือขวา ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ห้า ท่ากดใต้คาง ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตรงกลางคาง โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มือตั้งฉากกับคาง ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อต้านกับนิ้วมือ ใช้แรงกดพอสมควร นิ่งสักครู่นับหนึ่งถึงสิบในใจ เลื่อนจุดให้ทั่วบริเวณใต้คาง โดยเลื่อนทีละนิ้วมือ ทำซ้ำห้าครั้ง หก ท่าถูหน้าหูและหลังหู ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง คีบหูหลวมๆ โดยให้ฝ่ามือแนบกับแก้ม ถูนิ้วมือขึ้นลงแรงๆ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำยี่สิบครั้ง เจ็ด ท่าตบท้ายทอย ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างปิดหูไว้ โดยให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างวางอยู่บริเวณท้ายทอย ปลายนิ้วกลางจรดกัน กระดกนิ้วมือทั้งสองข้างให้มากที่สุด แล้วตบท้ายทอยพร้อมกันโดยไม่ยกฝ่ามือ ทำซ้ำสิบครั้ง